สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ใน เกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะ
Chegou a hora,
ครับ
solta o som.
ก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบ ถาวรครับผมแล้ว
Chegou a hora,
ก็โค้ดกระเป๋าครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางกันด้วยนะครับทั้งหมด3โค้ดนะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผม
solta o som. Chegou a hora.
นะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องๆกดไลค์กันแล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะไปแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมหนึ่งในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร 1,060 เพชรครับจำนวน 10 รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอารุตัวนี้เลยนะครับผมจำนวน 10 แพ็กเกจนะครับก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับก็ราคา 1,999 เพชรครับต่อ 1 แพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้รับทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครเลยนะครับได้หมดเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่จะทำการสุ่มให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบอกใหม่นะครับหรือว่ากระบอกเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่มีการจัดส่งของขวัญครับให้น้องๆที่คอมเมนต์อยู่ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์อยู่ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งมาให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าเป็นแบบเปลี่ยนชื่อครับหรือว่าท่าทางนะครับผมหรือว่าเป็นพวกชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับได้ครบเลยนะครับบอกพี่มาเนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับในการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมด4ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกา4ข้อไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะครับถ้าจะได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่พี่บอกด้วยนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันนะครับว่าในส่วนของโค้ดมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนนั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ skin AK นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ AK Bubble B นั่นเองนะครับกระบอกนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะก็เป็น AK Bubble B นะครับบวก damage 2ลบระยะ1นั่นเองนะครับก็เป็น AK ที่แรงใช้ได้เลยนะครับแรงพอๆกับ AK Evo เลยนั่นเองนะครับสำหรับอันนี้เนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ SCAR ครับผมก็จะเป็นในส่วนของ SCAR อันนี้เลยนะครับเป็นในส่วนของ SCAR กระบอกนี้นะครับเป็นSCAR ช่างมันเถอะนะครับบวกอัตราการยิง2นั่นเองนะครับลบ magazine 1เนาะสำหรับอันนี้เนาะก็เป็น SCAR ที่ยิงไวนะครับนะยิงไวเท่ากับ SCAR Evo เลยนั่นเองนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับแล้วก็นะครับท่าทางครับผมแล้วก็จะเป็นส่วนของท่าทางBaby Shark อันนี้เลยครับ Baby Shark จุดจุดอันนี้เลยนะครับผมทุกคนครับนะครับก็อันนี้เลยนะครับเป็นท่าทาง Baby Shark อันนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นส่วนของกระเป๋าสะพายนะครับ อันนี้เลยเนาะนะครับเป็นกระเป๋าสะพาย Baby Shark เหมือนกันนะครับนี่นะครับเป็นกระเป๋าเพลามนั่นเองนะครับนี่นะครับโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวพี่จะใส่โค้ดไว้ให้ในคลิปนะครับผมรอดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวพี่จะบอกก็แล้วกันว่าโค้ดอยู่ตรงไหนเนาะก็รอดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับดูจนจบเนาะนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่กันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่อัปเดตมาก็คือจะเป็นสองของชุดอีโวใหม่นั่นเองนะครับนี่นะฮะอันนี้เลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้เราก็สุ่มกันไปแล้วนะครับสำหรับอันนี้เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับนี่นะเผื่อใครยังไม่ได้ดูเนาะสำหรับอันนี้น่าจะได้ดูแล้วแหละนะครับ ฟาดนี่เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดอีโวใหม่ก็เป็น เซตอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเซตอะไรรวม high school เหรอนะครับนะครับนะสงคราม high school นะครับอันนี้เนาะนะครับก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีส่วนของเป็นชุดครับเป็นชุดใหม่นั่นเองก็เป็น Phase 4ของชุด Your Boy TJ เนาะแล้วก็จะมีส่วนของพวกท่าทางนะครับท่าทางที่เอากลับมาขายเนาะเป็นท่าทางเอโยใส่ๆนั่นเองนะครับอันนี้เลยนะครับในราคา399เพชรสำหรับอันนี้เนาะนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็จะมีส่วนของเป็น skin ปืนอันนี้ครับมาในราคา60เพชรนั่นเองนะครับก็เป็นในส่วนของ P90 นั่นเองนะครับสำหรับอันนี้นะแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นกิจกรรม เรียกว่าไงเป็นกิจกรรม Phase 4กันแล้วกันนะครับผมทุกคนครับนะครับเป็นในส่วนของการเก็บโทเค็นครับผมนี่เลยนะครับไม่ใช่โอ้โหคนละอันกันนี่เลยเก็บโทเค็นตรงนี้นะครับนี่นะฮะกดรับไปนี่นะฮะกดรับไปกดไปกดไปแล้วก็ จะมาในส่วนของแลกของรางวัลแรปอ๋ออันนี้แหละนะครับแลกของรางวัลแรปเปิลนี้ก็สามารถแลกในส่วนของหน้ากากตรงนี้ได้เนาะแล้วก็อันนี้อ๋อไม่รู้ช่างมันเถอะภารกิจ Phase 4ตรงนี้อยู่นี้นะฮะแล้วก็แลกของรางวัลแรปเปิลนี้15 อันนะครับสามารถแลกในส่วนของ Dead Mark แล้วก็ Flex Mark นั่นเองนะครับผมทุกคนครับนะครับก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะไปสุ่มชุดใหม่กันเป็นชุดของ Your Boy TJ นั่นเองนะครับกดเข้าไป นี่เลยนะฮะ ก็เอ้ยเหมือนชุดคาบุกิรอบก่อนเลยนะครับนะมันไม่เชิงชุดคาบุกิอันนี้เป็นเชิงประมาณว่าคาบุกิที่มารอบแรกนะทุกคนนะครับก็ตอนนี้พี่พิมเพชรอยู่ 3,200 เองแล้วทุกคนจนนะฮะโอเคเดี๋ยวตรงนี้ก็มีส่วนของเป็นก้ามแห่งโชคอัตราความสำเร็จ เป็นสูงสุดนะสูง 500% เลยนะครับก็เหมือนโอกาสออกสัก 5% ก็เพิ่มขึ้นมา เป็น 25อะไรประมาณนี้นะประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับก็อันเนี้ย19กดตึงเปรี้ยไปตึงเปรี้ยไปโอ้โหอย่างชอบเลยนะครับก็เขาเรียกว่าอะไร อ่ะอ้าวชิบหายแล้วทุกคน อ่ะตึงเปี้ย high high โอ้โห ตึงเปี้ยอีกรอบ medium โอ้โหแพนด้าตึงเปี้ยอีกรอบ low อ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็เลยกันอ่ะลองกดแบบไม่ต้องตึงเปรี้ยดิโอ้โหตึงเปี้ยอีกว่ะนี่ medium ตึงเปี้ย high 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 แล้ว โอ้โห skin ปืน low ฮึบ39โอเคฮึบ medium ฮึบตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยทุกคน high โอ้โห ไม่ได้ทุกคน medium ไม่ได้เกลือมากเกลือมากนะครับโอ้โหเกินไปเกลือจริงๆ medium เกินนะครับทุกคนครับโอ้โห โอ้เกินนะครับมันจะเกลืออะไรขนาดนี้ โอ้โหเพชรเราจะหมดเลยครับทุกคนครับ เหลือ 2,000 เพชรแล้วครับผม low ครับ low ถ้าได้ low เราจะไปอันนี้นะฮะก็ถ้าได้ high medium เราจะไปอันนี้นะโอเคนะครับกดไป เรื่อยๆเฮ้ยมันเกลืออย่างเงี้ยทุกคน เฮ้ยเกลือเกินนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องมีสูตรอะไรหรือเปล่านะครับเนี่ยของรางวัลก็จะอยู่ประมาณนี้นะทุกคนครับนี่นะของรางวัลก็จะมีแบบนี้บ้างนะก็โอเคนะครับก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมอันนี้กันด้วยเนาะเล่นๆนะครับนะก็ต้องเติมอันนี้นะบอกเลยนะฮะตึงเปียกอีกรอบ มันไม่ได้ทุกคน เฮ้ย ไม่ได้จริงอ่ะ เฮ้ย ฮึบ เฮ้ยได้แล้วทุกคนนะครับนี่เลยนะครับเป็นชุด Your Boy TJ นั่นเองนะครับโอ้โหหมดไป 1,500 เพชร ของรางวัลจะถูกส่งไปยังห้องแต่งตัวโดยอัตโนมัติโอเคนะครับก็ไปได้กันแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูชุดกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมสำหรับชุด Your TJ อันนี้นะครับผมไปกดเข้าไปจืดจืดจืด ไหนอะอยู่ไหนนี่เลยนะครับเป็นชุดอันนี้เลยเนาะนะครับผมทุกคนครับนี่นะครับผมอ๋อ Your Boy TJ ใครจะมองว่าเฟรกก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่นะครับโคตรอ๋อ เฮ้ยทรงผมเท่อันนี้น่าต้องใส่ทุกตลอดเลยนะครับนะครับต้องใส่ตลอดเลยนะครับสำหรับอันนี้เนาะโอเคนะครับก็เฮ้ยอันนี้เฟี้ยวอยู่นะฮะเฮ้ยนี่เฟี้ยวจริงเฟี้ยวจริงแล้วก็มีส่วนของเป็น มันซ่อนกระเป๋าไหมต้องลองดูในชุดนี้โอเคกดเปิดไปฮึบนี่นะครับผมได้แล้วนะครับสำหรับชุดของ Your Boy TJ นั่นเองนะครับนี่นะครับอ๋อเดี๋ยวไปดูกันซ่อนกระเป๋าได้ไหม ไม่มีซ่อนกระเป๋าครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมทุกคนครับ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวนะครับก็เฟี้ยวเฟี้ยว นี่นะฮะอ๋อ นี่เป็นรองเท้ารุ่นอะไรเนี่ยนะครับรุ่นอะไรครับเนี่ยรองเท้าแล้วก็โอ้ยทรงผมนี่เฟี้ยวมากสาวๆน่าจะติดใจเนาะสำหรับทรงผมอันนี้นะฮะอ๋อโอเคนะครับนี่เลยนะครับก็ ถือว่าเกลือไหมก็เกลืออยู่นะทุกคนครับเกลือนะครับเกลือจริงนะครับเกลือมากๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับในส่วนของเทมโค้ดครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยเนาะใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะครับเอาไปเติมกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับโค้ดนะครับในคลิปนั้นที่ผ่านมาพี่ใส่ไว้แถวๆนี้แหละนะครับหาดูเอานะครับหาทุกซอกทุกมุมนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับกิจกรรม อะไรหลาย ๆ อย่างก็กำลังทยอยมานะครับก็รอดูกันนะครับนะเดี๋ยวน่าจะมีชุดเหมือนที่พี่เจมอาร์ต่อเขารีวิวไปก็เป็นในส่วนของชุดของ เลซี่ล็อกซี่นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของชุดของมายาราบนั่นเองนะครับผม2คนนี้นะครับเหลือแค่2ชุดแล้วนะครับก็รอดูได้เลยนะครับผมแล้วก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมไม่มีอะไรมากแล้วแหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนจบคลิปกันนะครับพี่ขอแจ้งอะไรนิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่มี stream นะครับผ่านทาง Fanpage Facebook นั่นเองนะครับก็จะ stream ทุกวันนะครับตอนเที่ยงนะครับถึงบ่าย2นะครับหรือว่าบ่าย2นะครับถึงบ่าย4นะครับประมาณนี้เนาะนะครับ ไม่ใช่บ่าย4 4โมงเย็นแหละนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ1ทุ่มครับ1ทุ่มครับผม1รอบนะครับ จนถึง3ทุ่มครึ่งนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้เนาะนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะก็เดี๋ยวก่อนจบคลิปกันเราไปสุ่มอะไรเกลือๆอีกนะหาอะไรสุ่มๆเกลือๆหน่อยเอ้ยมีกระทะทองด้วยฮะเอ้ยมีทองนะฮะมีครบเลยนะครับผมแล้วก็มีท่าทางอันนี้แหละ ก็มาดิครับนี่ก็มาดิครับนี่ก็มาดิครับ ก็มาดิครับเมื่อไหร่อยู่เต้น <laughs> โอ้โหไอ้ก็เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะบอกเลยนะครับสำหรับชุดของ Your Boy TJ อันนี้นะครับแล้วก็ พี่คิดอยู่ว่าจะสุ่มอะไรดีอันนี้ไหมทุกคนสัก300เพชรนะครับสำหรับกล่องสีชมพูเนี่ยนะครับกล่องสีชมพูสัก300เพชรไปทุกคนจัดไป300เพชรครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับปึ๊บเกลือเอ้ยได้รองเท้าผู้หญิง เฮ้ยได้อยู่นะครับทุกคนครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กับความเกลือของพี่ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคน
Chegou a hora,
รักทุกคนนะครับ ผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายนี่เอาหัวใจไปเลยปิ้วปิ้วรักทุกคนนะ
solta o som. Chegou a hora,
ครับผมจุ๊บๆเกลือ
solta o som.